สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada จะจะมานำมาเสนอการวิเคราะห์หุ้นไทยปิดเย็นนะครับ ว่าจะมา ปิดเลขอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มาพบกับทุกๆท่านนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยให้ชมวันละสี่คลิปนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้า หุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นนะครับ วันละสี่คลิปเลยนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ แล้วก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้เข้ามาทักทายท่านแรกเลยนะครับ คุณเอกใช่ไหมครับคุณเอกนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ว่างานสวัสดีครับ ขอให้โชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะ ลงทุนรอบไหนก็ขอให้เด้งเด้งเด้งนะครับ จับเลขอะไรก็ขอให้มานะครับ ประมาณนี้ ขอให้โชคดีดวงดีนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มารอรอบบ่ายนะครับ รอรอบบ่ายบ่ายผลออกรอบบ่ายก่อนนะ แล้วก็รอคุณสุชาติด้วย <laughs> ความหวังอยู่ที่คุณสุชาติคนเดียวนะ <laughs> คุณสุชาติมาก็คือเป็นอันว่าเริ่มต้น ดำเนินงานได้ว่างั้นเถอะประมาณนี้อืมนะครับเดี๋ยวนะครับ อืมเดี๋ยวนะครับ เอาขอลาวสตาร์ ลาวสตาร์ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้อ่าทำยังไงดีอะ ลงในนี้ได้ไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวดู ลายก่อนแป๊บหนึ่ง มันมองไม่เห็น ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อ่าเห็นชัดแล้วค่ะนี่ อ่าท่านแรกคือคุณเอกนะครับคุณเอกนะขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาคุณคุณกิตติยาพรเหรอครับอ่าขอลาวสตาร์ว่างั้น ลาวสตาร์นี่ อะไรล่ะ ลืม เดี๋ยวนะครับ จะบอกเฉพาะเด่นในนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยว จะพอบอกเฉพาะเด่นในนี้ก็แล้วกันนะครับคุณกิติยานะ อ่า ถ้าเกิดจะดูครบชุดต้องไปดูในคลิปนะอาจารย์เอามาวางตรงนี้ไม่ได้ อ่า ครับประมาณนี้นะ ลาวสตาร์เนี่ยมี ห้าหกเจ็ดนะฟันธงที่หกนะครับ รองเจ็ดนะครับประมาณนี้นะลาวสตาร์นะครับจดเอานะ ห้าหกเจ็ดตัวรองก็คือหกกับเจ็ดนะครับฟันธงที่หกนะประมาณนี้นะครับคุณกิติยานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็คุณนิชานะครับสวัสดีค่ะอาจารย์เหมือนกันแล้วก็คุณสลุตาโอ้คุณสลุตาก็มาที่นี่ด้วยสวัสดีครับคุณสลุตานะครับขอบพระคุณมากๆครับคุณสมคิดครับสวัสดีครับ คุณธนิศรนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณติตยาขอบคุณครับรอคุณ สุชาตินะครับ ใครได้ผลมาก่อนก็ลงลงคอมเมนต์มาก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะ กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้สามสิบห้านาที ยังไม่ออกเหรอรอบบ่าย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอผลรอบบ่ายก่อนนะ รอผลรอบบ่ายมันออกอะไรเดี๋ยวดู ก่อน มันน่าจะออกแล้วนะสามสิบห้านาทีแล้ว อืม ตลาดมันออกสามห้ากับหนึ่งเก้าอ่ะ ตลาดออกสามห้าหนึ่งเก้า อืมอ๋อคุณสุชาติมาแล้วนี่ศูนย์หกกับห้าสอง ศูนย์หกห้าสองนะครับ รอบรอบบ่ายนะศูนย์หกห้าสองอาจารย์ให้ศูนย์นะศูนย์กับหนึ่ง เน้นที่อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ให้ให้ศูนย์กับหนึ่งละมาศูนย์หกด้วยอ่าก็ผ่านนะครับ เน้นบนด้วยอืมโอเคผ่านนะ อ่าได้เฮได้คิดอยู่มีใครได้ไหมรอบบ่าย อ่าศูนย์หกอ่ะ ศูนย์หกเข้านะ ศูนย์หกเข้านะครับขอบพระคุณมากมากครับคุณสุชาติครับ อ่า <laughs> หวัง รอคุณสุชาติคนเดียว <laughs> อ่าเราก็มาพูดถึงรอบบ่ายกันนะไอ้รอบเย็นกันนะครับคราวนี้ศูนย์หกนะ ศูนย์หกกับ ห้าสองนะครับศูนย์หกห้าสองนะ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งใช้เวลาคำนวณแป๊บหนึ่งอ่าทักทายเข้ามาได้นะครับขอบพระคุณมากๆที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอวิเคราะห์หุ้นไทยปิดเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับใครว่างก็แวะมานะก็ค่อนข้างจะได้เลขเลขไวถ้าเกิดเอ่อ ถ้าเกิดมัน ข้อมูลมาไวว่างั้นเถอะอืม สักครู่นะครับ ศูนย์เยอะจังเนาะศูนย์เยอะจังเลย โอเคได้แล้วครับได้แล้วครับขอบคุณมากนะครับมีใครเข้ามาอีกไหมอ่า คุณสุชาติและคุณอาลีนะครับ ได้สองรอบแล้วค่ะอาจารย์ว่างั้นอ่าขอให้โชคดีตลอดไปนะครับอ่า เป้าหมายของช่อง vip tammada ก็คืออยากได้อยากให้ทุกคนได้เงินได้โชครับโชคนะครับถ้าเกิดได้ยินว่า คนนั้นหมดเท่านี้เท่านี้หมดเท่านี้นี่ อืมเดี๋ยวอาจารย์เป็นโรคซึมเศร้าแทนเลย <laughs> <laughs> เป้าหมายก็คืออยากให้ทุกคนได้ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับได้แล้ววิเคราะห์ได้แล้วนะครับอ่า เราก็มาว่ากันเลยค่ะนี้อืม อ่าหุ้นไทยปิดเย็นนะครับวันที่ยี่สิบสามนะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เด่นเน้นบนล่างนะครับอืม แปดเก้าศูนย์นะครับอ่าเดี๋ยวพี่น้องทางภาคใต้รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้บนหรือจะบอกบนไปเลยก็ได้นะ บนนะ พี่น้องทางภาคใต้นะเอาเอาเอา หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะถ้าเกิดรีบๆไปลงทุนก็รีบๆนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะบนนะครับแล้วย่อลงมาหน่อยก็ขอเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ อืมแล้วมาชนกับแปดเก้าศูนย์ที่อาจารย์ลงให้นี้อ่าก็คิดว่ามันน่าจะมาบนนะแปดเก้าศูนย์ตัวนี้อ่า อ่าใครรีบก็ไปก็ไปลงทุนก่อนก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้นะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่าแต่ใจชอบแปดเก้าศูนย์นะอ่าประมาณนี้ใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับอ่าราคานี้เราก็มาว่าของเราอ่าแปดเก้า ฟัน ฟันธง แปดนะครับ อืมแปดนะครับอืม มองเห็นไหม อ๋อ แปด แปดอะไรคะนี่ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า อืม อ่าครับ อ่าเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ครับ อืม ตัวการขาดทุนนะค่ะเนี่ย ตัวการขาดทุนคือ ศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เท่านี้พอสำหรับเด่น เน้น เอา <laughs> เด่น เน้น บนเท่านั้นนะครับบนเท่านั้นนะ อืม หกเจ็ดแปดเก้า เลขแปดมันทำไมพิมพ์ไม่ค่อยขึ้นหก สงสัย สงสัยแป้นพิมพ์มันเสียแล้วนี่หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์นะครับ ขอเลือกที่เจ็ดแปด เก้าศูนย์นะครับอชอบที่สุดก็คือ แปดเก้าศูนย์นะครับอ่าประมาณนี้นะ มันตัวใหญ่ไป อ่า ศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะครับชอบส่วนตัวนะอันนี้บนนะ อันนี้บนนะครับ อ่าแล้วก็มาวิเคราะห์กันค่ะนี่ อ่าคุณวิรัญญาก็ได้นะครับก็โชคดีนะคุณอาลี ได้คู่อ๋อคุณอาลีก็โชคดีโชคดีนะครับอ๋อ เอาไปเป็นแนวทางนะครับอ๋อเอาของอาจารย์ วี ไอ พี ไปเทียบกับสำนักอื่นดูก็ได้อ่า ที่มันแม่นๆเหมือนกันนะ <laughs> สำนักอื่นที่ไม่แม่นเหมือนกับ วี ไอ พี อย่าไปเทียบนะ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> อ่าเรามาว่าของเราตรงนี้นะค่ะนี้นะ อันนี้เด่นเน้นบนกันล่างนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะขอฟันธงที่แปดนะอ่าชอบแปดนะครับแปด แปดเฉยๆนะไม่ใช่แปดเปื้อนนะอ่า อ่า อ่าคราวนี้เราก็มาเลือกคราวนี้ อืมมาเลือก ขอเลือกที่เด่นที่สุดนะครับ อืม อืมขอเลือกตรงนี้นะ ขอเลือกตรงนี้ เอา ขอเลือกตรงนี้นะครับเอา ทำไม อืม ขอเลือกตรงนี้นะนี่ อันนี้เด่นสุดนะชอบตรงนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เด่นสุด ทางนี้คือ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 ชุดรองก็แล้วกันนะทางนี้นะ ส่วนตัวกันเนี่ยใครชอบก็จัดไป ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์มารอบบ่ายแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อืม ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หก หนึ่งศูนย์หนึ่ง อืม ครับก็ตามนี้นะอ่าจดเอานะครับจดเอาฟันธงที่อ่าฟันธงที่แปดนะฟันธงที่แปด ฟันธงที่แปดนะครับเนี่ยใครชอบแปดด้วยก็จัดไปนะครับฟันธงที่แปดส่วนตัวรองคือเก้านะอ่าตัวกันคือศูนย์นะครับอืม ส่วนตัวนี้ส่วนอันนี้อ่าพี่น้องทางภาคใต้หรือภาคอื่นๆที่เขาไม่รับเลขอ่า ไม่รับเลข ล่างอันนี้คือเน้นบนนะครับโดนบนโดยเฉพาะซึ่งมันมาตรงกันกับของเราด้วยของของที่อยู่ข้างบนนี่ด้วยนะมาตรงกันแสดงว่า ถ้าจะเล่นอันนี้ก็คือเน้นบนหนักๆกันล่างกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะอันนี้บนบนเน้นบนชอบส่วนตัวนะอ่ะรีบๆไปลงจัดการนะครับขอขอบพระคุณนะครับ อืม ครับครับขอบพระคุณมากๆวันนี้ก็มีเท่านี้แหละพบกันใหม่พรุ่งนี้หุ้นไทย เช้านะครับพรุ่งนี้หุ้นไทยเช้า พบกันใหม่ก็หุ้นไทยเช้า ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำดาวโจนส์ลงให้ลงทุกอย่างแล้วยังเหลือดาวโจนส์เช้าเท่านั้นแหละประมาณนี้สำหรับหวยรัฐบาลเดี๋ยวรออีกสองวันนะสองสามวันจะมาลงให้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ